สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังเล่น Tarisland อยู่ตอนนี้แล้วก็กำลังงงเกี่ยวกับค่าสถานะต่างๆในเกมที่มีอยู่มากมายนะครับวันนี้ TopGame Thailand จะมานำเสนอพื้นฐานการดูค่าสถานะต่างๆนะครับว่าแต่ละค่าเนี่ยทำอะไรได้บ้าง รวมไปถึงการเลือกอัพค่าสถานะที่เหมาะสมตามแต่ที่คุณต้องการนะครับก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเคยเดี๋ยวกลับมาพบกันหลังสปอนเซอร์ครับ
ACK Game Top Up Center บริการเติมเกมมือถือที่สะดวกปลอดภัย เติมไว จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการเกมออนไลน์มากมาย อาทิเช่น Valorant PUBG Mobile Free Fire ROV Genshin Impact และอื่นๆ อีกเพียบ สอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage ACK Game Top Up Center นะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Top Game Thailand นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Tarisland นะครับตอนนี้ก็เปิดให้บริการมาได้สักพักแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีเพื่อนๆมือใหม่ค่อนข้างสับสนนะครับกับเรื่องค่าสถานะต่างๆโดยเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์บ้านเราเนี่ยแปลไทยออกมาได้ค่อนข้างงงนิดนึงนะครับวันนี้ Top Game Thailand ขออนุญาตมาอธิบายความสามารถนะครับของค่าสถานะต่างๆเบื้องต้นนะครับรวมไปถึงการได้มาซึ่งค่าสถานะต่างๆนะครับจากการสวมใส่อุปกรณ์ก็ดีจากการอัพศิลาจารึกก็ดีนะครับเพื่อที่จะเพื่อนๆเนี่ยนำไปใช้นะครับพัฒนาตัวละครของคุณให้เหมาะสมกับสายการเล่นแล้วก็แนวทางที่คุณต้องการมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่หน้าต่างสถานะของตัวละครกันเลยนะครับให้มาที่ตัวละครนะครับแล้วก็เลือกที่ค่าพลังหรือว่ากด C ที่คีย์บอร์ดนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าทางขวาเนี่ยมันจะมีค่าสถานะต่างๆออกมาเนี่ยเยอะมากเลยนะครับแต่จริงๆยังไม่หมดแค่นี้นะสามารถคลิกตรงนี้ดูทั้งหมดนะครับก็จะเห็นโอ้โหค่าสถานะปลีกย่อยอีกเยอะเลยนะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเราจะไปกันช้าๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูที่ตัวละครของตัวเองก่อนนะครับว่าคลาสที่เราเลือกรวมไปถึงสายการเล่นที่เราเล่นเนี่ยมันมีค่าสถานะหลักที่สำคัญอะไรบ้างนะครับซึ่งตัวเกมเขาได้แนะนำมาให้แล้วรับรองเลยว่าเล่นตามที่เขาแนะนำมาให้เนี่ยไม่กากแน่นอนนะครับอย่างตัวละครผมอันนี้เป็นนักดาบเงานะครับค่าสถานะหลักที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันจะไล่จากซ้ายไปขวาเลยนะครับก็คือ Critical มาเป็นอันดับหนึ่งเลยแน่นอนว่านักดาบเงาเนี่ยเป็น Damage Dealer นะครับแล้วก็ค่า Critical เนี่ยมันจะทำให้เกิดจุดอ่อนนะครับหรือว่าจุดสีแดงเนี่ยในรูเล็ตของเราได้ง่ายขึ้นนะครับรวมไปถึงการ Critical เนี่ยก็จะรีด damage ได้มากขึ้นด้วยค่าสถานะต่อมาที่เขาแนะนำนะครับก็คือค่าสรรพสิ่งเห็นคำว่าสรรพสิ่งเนี่ยหลายคนก็คงสงสัยแล้วว่าค่าสรรพสิ่งเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังในเนื้อหาอีกทีแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ cooldown ตรงนี้เนี่ยสำคัญเลยนะครับหมายความว่าตัวเกมเนี่ยจะให้คุณเลือกว่าคุณจะเน้นไปค่าไหนดีนะครับระหว่างทางซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับก็คือสรรพสิ่งหรือทางขวาของเครื่องหมายก็คือ cooldown นะครับตรงนี้เนี่ยเอาแบบพื้นฐานเลยนะผมแนะนำว่าให้เลือกทางใดทางหนึ่งนะครับเอาไว้ขั้นสูงๆเนี่ยเราอาจจะแบบอยากจะบิ้วสายการเล่นของตัวเองอยากจะเลือกสรรพสิ่ง cooldown เท่าๆกันหรือว่าแบ่งน้ำหนักฝั่งไหนมากฝั่งไหนน้อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีต่อมานะครับก็จะเป็นค่าคล่องแคล่วสำหรับสายอาชีพนักดาบเงาเนี่ยคล่องแคล่วนะครับภาษาอังกฤษมันจะเป็น dexterity นะครับก็คือเป็นค่าสถานะหลักของตัวละครนั่นเอง โดยอาชีพอื่นๆเนี่ยก็จะมีค่าสถานะหลักของตัวละครแตกต่างกันไปนะครับก็อันนี้แล้วแต่อาชีพของทุกคน ต่อมานะครับก็จะเป็นค่าสมาธิ ค่าสมาธิเนี่ยเป็นอีกหนึ่งค่าที่มีความสำคัญกับนักดาบเงาหรือว่า damage dealer ตัวอื่นๆนะครับก็คือค่านี้เนี่ยยิ่งมีมากเท่าไหร่นะครับยิ่งเจาะเกราะหรือว่าไม่สนใจค่าพลังป้องกันของเป้าหมายได้มากขึ้นนะครับและค่าสุดท้ายที่ทางตัวเกมเขาแนะนำว่าให้ความสำคัญน้อยที่สุดก็คือพลังกายคำว่าพลังกายตรงนี้เนี่ยในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า stamina นะครับก็คือค่าพลัง HP แล้วก็ค่าพลัง HP regen นั่นเอง ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลงลึกในค่าสถานะแต่ละตัวกันนะครับว่ามีผลอย่างไรกับตัวละครกันบ้างนะครับยังอยู่ที่หน้าต่างเดิมนะครับเรามาเริ่มกันที่ค่าพลังพื้นฐานกันก่อนนะครับนี่เริ่มที่ค่าสถานะหลักของตัวละครอย่างที่บอกว่านักดาบเงาเนี่ยมันจะเป็น dexterity นะครับส่วนอาชีพอื่นๆเนี่ยก็ไปดูของทุกท่านเอาว่าเป็นอะไร ค่าสถานะคล่องแคล่วเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าค่านี้เนี่ยจะค่อนข้างหาได้ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเป็นอุปกรณ์สวมใส่ของนักดาบเงาเนี่ยมันก็จะมีค่าคล่องแคล่วเนี่ยให้แทบจะทุกชิ้นอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็เราสามารถเลือกสวมใส่ได้นะครับต่อมาที่ค่าพลังกายนะครับในส่วนของนักดาบเงาเนี่ยเขาบอกว่าค่านี้เนี่ยให้ความสำคัญเป็นอันดับน้อยที่สุดเลยนะครับแต่ว่าในหน้าต่างของการอัพศิลาจารึกเนี่ยมันก็ยังมีช่องที่เราสามารถเลือกอัพพลังกายได้เผื่อว่าใครอยากจะให้เลือดตัวละครมันมากกว่าเดิมสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวละครสายนักดาบเงาเนี่ยเป็นสายอาชีพที่ค่อนข้างบางใช่ไหมครับบางคนอาจจะอยากได้แบบให้มันถึกตายยากขึ้นมาสักนิดนึงไปลง dungeon ได้ดีขึ้น PVP ได้ดีขึ้น ก็สามารถหา option ในอุปกรณ์สวมใส่หรือว่าศิลาจารึกเนี่ยเพิ่มค่าพลังกายได้ ต่อมาค่าพลังโจมตีนะครับอันนี้ก็ตรงตัวเลยนะครับเป็นพลังโจมตีของตัวละครได้มาจากอุปกรณ์สวมใส่ประเภทโจมตีแล้วก็ option ศิลาจารึกต่างๆ ต่อมานะครับเป็นค่า HP สูงสุด ซึ่งค่านี้เนี่ยมันจะสอดคล้องกับตัวละครนะครับในหลาย ๆ ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าสถานะพลังกายนะครับที่จะเพิ่มชีวิตสูงสุด แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ ที่มี option พลังชีวิตสูงสุด rune ที่เราสามารถสวมใส่นะครับเพื่อที่จะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดได้นะครับต่อมาเป็นค่าพลังป้องกันกายภาพนะครับอันนี้ก็ตรงตัวเลยนะครับก็คือการลด damage กายภาพนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับค่าสถานะบางอย่างเนี่ยพอเป็นตัวเลขใช่ไหมบางทีเราดูไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ว่าในคำอธิบายเนี่ยเขาจะคำนวณมาให้แล้วนะครับว่าโดยคร่าวๆนะครับค่าตัวเลขที่เรามีอยู่เนี่ยตีออกมาแล้วเป็นค่าป้องกัน damage กายภาพที่สามารถลดลงได้จริงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไหนนะครับอย่างของผมตอนนี้เนี่ยก็ในการต่อสู้กับตัวละครเลเวลเดียวกันนะครับก็จะสามารถลดการโจมตีได้ 21.7% นะครับต่อมาที่ด้านล่างนะครับเป็นค่าพลังเสริมนะครับผมค่าแรกก็คือค่า critical นะครับตอนนี้เนี่ย critical ของผมมีอยู่ 772 ใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีนิดนึงเพราะว่ามันแปลงค่าตัวเลขปกติเนี่ยออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราเรียบร้อยนะครับอย่างของผมตอนนี้ critical rate นะครับอยู่ที่ 25.5% นะครับซึ่งถือว่ายังน้อยนะเพราะว่าอันนี้นี่ยังอยู่ในช่วงต้นเกมอยู่นะครับอุปกรณ์สวมใส่อาจจะยังไม่ได้ดีมากแล้วก็เลเวลยังน้อยด้วยนะครับแค่เลเวล38ต่อมานะครับมาดูกันที่ค่า combo นะครับอันนี้เริ่มเป็นค่าสถานะที่หลายคนสงสัยแล้วนะครับผมไปทำการหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับเขาบอกว่า ค่าสถานะ combo เนี่ยมันคือโอกาสที่จะออก skill เดิมซ้ำครั้งที่2นะครับแล้วก็ damage ที่ออกไปเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะเพิ่มขึ้นจาก damage ปกติที่เราทำได้นะครับโดยเปอร์เซ็นต์ที่มันแสดงอยู่ในค่าสถานะเนี่ยคือโอกาสที่จะเกิด combo ได้นะครับหรือว่าโอกาสที่จะออก skill 2ครั้งนั่นแหละว่าง่ายๆตัวละครของผมตอนนี้อยู่ที่ 5% นะครับซึ่งค่อนข้างน้อยต่อมานะครับเป็นค่าฉิวเฉียดนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งค่าที่หลายคนค่อนข้างสงสัยนะว่าจริงๆแล้วฉิวเฉียดมันคืออะไรฉิวเฉียดเนี่ยมันคล้ายๆกับการหลบหลีกความเสียหายได้แบบหวุดหวิดนะครับซึ่งมันจะส่งผลให้ตัวละครของเราเนี่ยได้รับ damage น้อยลงนะครับโดยถ้าดูจากในค่าสถานะผมตอนนี้นะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์แสดงออกมา2อย่างคือโอกาสฉิวเฉียดในการต่อสู้กับตัวละครเลเวลเดียวกันนะครับก็อยู่ที่ 5% ซึ่งค่อนข้างน้อยมากแล้วก็ที่เปอร์เซ็นต์ด้านล่างนะครับเขาบอกว่าลด damage เริ่มต้นจากการฉิวเฉียดอันนี้เนี่ยผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับก็คือเขาบอกว่าถ้าค่าสถานะฉิวเฉียดมัน trigger เนี่ยก็คือเราจะได้รับความเสียหายแค่ 25% เท่านั้นนะครับต่อมานะครับในค่าของสรรพสิ่งนะครับอันนี้เนี่ยผมพยายามหาข้อมูลและในหลายๆที่นะครับรวมถึงเว็บนอกด้วยแต่ว่ายังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับในคำอธิบายเนี่ยเขาบอกว่า bonus effect 2% นะครับแล้วก็มีวงเล็บว่าเพิ่ม damage ปิดท้ายที่คุณทำอันนี้ก็หมายความว่าค่าสรรพสิ่งเนี่ยสามารถเพิ่ม damage ของตัวละครได้นะครับแล้วก็ที่คำอธิบายด้านล่างนะครับเขาบอกว่าสามารถแปลงสรรพสิ่งเป็นทนทาน damage หรือว่า bonus effect โดยขึ้นอยู่กับบทบาทหมายความว่าถ้าคุณเป็นอาชีพสายแท้งอะไรอย่างเงี้ยค่าสรรพสิ่งเนี่ยมันก็จะไปมีผลกับการทนทาน damage นะครับหรือว่าถ้าคุณเป็นสาย support นะครับค่าสรรพสิ่งเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มค่าสถานะเป็น bonus effect ว่ากันแบบโดยสรุปง่ายๆก็คือค่าสรรพสิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเพิ่มค่าสถานะหลักของอาชีพของคุณนะครับค่อนข้างจะเป็นค่าที่สำคัญนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการทำให้บทบาทของคุณในปาร์ตี้เนี่ยมันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันคล้ายๆจะเป็นตัวล็อกไม่ให้เราเล่นข้ามสายยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะเล่นสายแท้งแต่คุณอาจจะอยากบิวค่าสถานะให้เป็น damage dealer ไอ้ค่าสรรพสิ่งนี้เนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนได้หมายความว่าถ้าคุณเล่น role ของแท้งคุณก็จะต้องเล่นแท้งไปเพราะสรรพสิ่งมันไปเพิ่มทนทาน damage ใช่ไหมครับถ้าคุณเล่น sup มันก็อาจจะไปเพิ่มเป็นเรื่องของ bonus effect ไปไม่สามารถแบบไปเพิ่มให้เป็น sup ที่ถึกขึ้นได้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าเลือกบิวสายตัวละครให้ตรงกับสายการเล่นที่เราเลือกจะดีที่สุดแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นค่า cooldown นะครับ อันนี้ก็ตรงตัวเลยนะครับ ลด cooldown skill นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยผมมีค่าลด cooldown อยู่ที่ 3.4%ค่าสถานะต่อมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่าเข้าเป้านะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นค่าที่จะยิ่งมีมากเท่าไหร่นะครับ มันจะยิ่งไม่สนใจอัตราการหลบหลีก ก็คือคล้ายๆกับเป็นการโจมตีเข้าเป้า 100%นะครับ ซึ่งโอกาสที่จะเกิดการโจมตีเข้าเป้า 100%เนี่ยของผมตอนนี้อยู่ที่ 2.1%นะครับ โดยค่าสถานะนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกับค่าพลังแนะนำในการลง dungeon สู้บอสต่างๆด้วยนะครับ ให้เราไปดูที่ระบบเกม dungeon นะครับ แล้วก็จะเห็นนี่เครื่องหมายตรงนี้นะครับคำว่าค่าพลังมันจะมีเครื่องหมายตกใจสีแดงหมายความว่าค่าพลังโดยรวมของผมเนี่ยยังไม่ค่อยเหมาะสม หรือยังไม่ถึงค่าพลังแนะนำที่จะสู้บอส สามารถคลิกเข้ามาดูได้นะครับเนี่ยเห็นไหมจะเห็นว่า เกณฑ์นะครับเบื้องต้นของบอสนะคะแนนอุปกรณ์ต้องการ 83 อันนี้ผมเกินแล้ว 86 ต่อมาในส่วนของเข้าเป้านะครับข้อกำหนดของบอสเนี่ยเขาบอกว่าให้เป็น 113 นะครับแต่ว่าค่าพลังของผมเนี่ยก็คือ 105 เท่านั้นนะครับแล้วก็ยังมีค่าอื่นอย่างเช่นเนี่ย critical สรรพสิ่ง attack นะครับหมายความว่าถ้าค่าพลังของเราตรงนี้เนี่ยเป็นสีเขียวทั้งหมดก็คือผ่านเกณฑ์เบื้องต้นก็จะทำให้เล่นบอสตัวนั้นๆง่ายขึ้นนะครับแต่จะเห็นว่าผมนี้แดงอยู่ 2 ตัวนะครับก็อาจจะเล่นบอสยากสักนิดหนึ่งนะครับต่อมานะครับเป็นค่าของสมาธินะครับอันนี้เนี่ยเป็นค่าพลังที่เกี่ยวเนื่องกับสาย Damage Dealer นะครับค่าสมาธิเนี่ยจะทำให้เราสามารถไม่สนใจพลังป้องกันของเป้าหมายได้นะครับแล้วก็จะทำให้โจมตีเป้าหมายได้แรงขึ้นนั่นเองต่อมานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูค่าสถานะเพิ่มเติมนะครับนี่คลิกที่ดูทั้งหมดนะเดี๋ยวจะขอเลื่อนแค่เฉพาะอันที่เรายังไม่ได้อธิบายนะครับอันนี้นี่ค่าหลบหลีกอันนี้ก็ตรงตัวเลยเนาะค่าหลบหลีกนะครับนี่มีค่าทนทานนะครับอันนี้เนี่ยของผมเป็นตัวละคร Damage Dealer ค่าทนทานเนี่ยก็อาจจะไม่มีนะครับตัวละครสายแทงก็อาจจะมีอันนี้ก็คือเป็นการลดโอกาสที่เป้าหมายจะเกิด critical แล้วก็ combo นะครับต่อมานะครับนี่ไล่ลงมานี้ฉิวเฉียดสรรพสิ่งอธิบายไปแล้วเนาะแล้วก็เป็นเสียงพ้องนะครับเสียงพ้องเนี่ยมันจะมีผลกับพลังงานศิลาจารึกหรือว่าหลอดพลังในการแปลงร่างนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเสียงพ้องของผมเนี่ยเป็น0นะครับก็คือไม่ได้มีค่าสถานะเพิ่มเติมอะไรนะครับใครอยากแปลงร่างทองเร็วๆแล้วก็ damage ในร่างทองสูงๆเนี่ยก็ให้พยายามหาค่าสถานะเสียงพ้องมาใส่นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นนี่ damage critical นะครับอันนี้ก็ตรงตัวเลยนะอย่างที่หน้าแรกนะครับของเราตรงนี้เนี่ยเป็น critical rate ใช่ไหมครับหรือว่าคือโอกาสการเกิด critical อยู่ที่ 25.5% ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น damage critical นะครับก็คือเมื่อติด critical แล้วจะทำความเสียหายได้เพิ่มเติมเท่าไหร่ของผมตอนนี้อยู่ที่ 150% นะครับต่อมาก็เป็น damage combo นะครับก็เพิ่มพลังโจมตีของเราคล้ายๆกับ critical นั่นแหละแต่ว่าโอกาสเกิด damage combo เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับยกตัวอย่างตัวละครผมโอกาสเกิด combo เนี่ยก็จะอยู่ที่แค่ 5% เท่านั้นนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ฉิวเฉียดนะครับก็คือเมื่อสถานะฉิวเฉียดมัน trigger เนี่ย damage ที่ลดลงไปเนี่ยก็จะตามเปอร์เซ็นต์นี้เลยนะครับผมตัวละครผมตอนนี้อยู่ที่ 25% นะครับต่อไปเป็น bonus effect หรือว่า omni นั่นเองผมเข้าใจว่าคำอธิบายนี้อาจจะแตกต่างกันไปแต่ละอาชีพนะครับอย่างในส่วนตัวละครของผมตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ damage นะครับเป็นความสามารถตามบทบาทอาชีพของตัวละครต่อมานะครับเอฟเฟกเร่งรีบนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นhaste นะครับมันก็คือความเร็วในการโจมตีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกตินะครับความเร็วในการร่ายเวทนะครับแล้วก็มีผลต่อ cooldown ด้วยนะก็คือว่าถ้าเรามีเอฟเฟกตรงนี้เยอะๆนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถแบบโจมตีเร็วขึ้นร่ายเวทเร็วขึ้น cooldown เร็วขึ้นอะไรเนี่ยก็คือตัวละครเราจะเร็วขึ้นทั้งหมดเลยนะครับต่อมานะครับโอกาสประหยัดพลังงาน มีโอกาสที่จะไม่ติด cooldown เมื่อปลดปล่อย skill นะครับอันนี้ต้องขออภัยผมยังไม่แน่ใจว่าไอ้ค่าประหยัดพลังงานเนี่ยมันหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับต่อมาเป็นเอฟเฟกต์ขโมยพลังชีวิตนะครับอันนี้ก็ง่ายๆก็คือดูดเลือดนั่นเองนะครับมีโอกาสเกิด 10% นะครับจากคำอธิบาย ตรงนี้เนี่ยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงก็คือโอกาสเกิดของมันเนี่ยอยู่ที่ 10%แต่เมื่อเกิดแล้วจะดูดพลังชีวิตได้เท่าไหร่จาก damage ที่เราทำได้นะครับอย่างของผมตอนนี้เป็น 0% ก็คือต่อให้เกิดเอฟเฟกต์ดูดพลังชีวิตมาก็ไม่สามารถดูดอะไรกลับมาได้นะครับเพราะว่าไม่มีตัวเลขตรงนี้ ต่อมาเป็นสะท้อน damage นะครับอันนี้ก็ตรงตัวเลยนะครับแต่ว่าในบทบาทของผมเนี่ยมันเป็น damage dealer เนาะก็คงจะไม่ได้มีค่าสะท้อน damage อะไรตรงนี้ ต่อมาเอฟเฟกต์การเปิดใช้ อันนี้เนี่ยตามคำอธิบายเขาบอกว่ามีผลต่อโบนัส damage ของเป้าหมายที่ได้รับการฟื้นพลังนะครับผมไม่แน่ใจว่าอาชีพอื่นจะอธิบายแตกต่างกันออกไปหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยมีโอกาส 15% เพิ่ม damage เป้าหมายเป็นเวลา 6 วินาที แต่ว่า option ตรงนี้เนี่ยผมยังเป็น 0% อยู่ก็คือไม่มีผลอะไร ต่อมานะครับความเร็วนะครับอันนี้เป็นความเร็วในการเคลื่อนที่นะไม่เกี่ยวข้องอะไรใดๆกับความเร็วในการโจมตีความเร็วในการใช้ skill นะครับเป็นความเร็วในการขี่พาหนะ หรือว่าเดินในเมืองอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่าสุดท้ายนะครับก็คือค่าฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยค่อนข้างสบายนิดนึงก็คือว่าถ้าคุณออกจากการต่อสู้นะครับ HP ของคุณเนี่ยมันจะเด้งแบบอัตโนมัติไม่ต้องกดขวดยานะครับอันนี้เนี่ยเขาก็อธิบายเพิ่มเติมว่าฟื้นฟูพลังชีวิตทุกๆ 5 วินาทีนะครับเมื่อคุณอยู่นอกสถานะการต่อสู้ โดยพลังชีวิตที่จะเด้งแต่ละครั้งของผมตอนนี้ก็อยู่ที่ 5,918 แต้มนะครับจบกันไปนะครับสำหรับในเรื่องของคำอธิบายค่าสถานะต่างๆ ว่าแต่ละค่าเนี่ยใช้ทำอะไรบ้าง แล้วก็ในแต่ละอาชีพในแต่ละคลาสเนี่ยมันก็จะมีบางค่าสถานะที่ให้ผลแตกต่างกันออกไป อันนี้ทุกคนสามารถไปดูได้ในตัวละครตัวเองนะครับต่อมาเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับเบื้องต้นว่าการเลือกค่าสถานะเนี่ยมันมีแนวทางการเลือกเล่นได้อย่างไรบ้าง อันดับแรกขอย้อนกลับไปตอนต้นนิดนึงนะครับก็คือว่าค่าสถานะแนะนำในสายอาชีพที่คุณเลือกเล่นนะครับอย่างของผมในตอนนี้เป็น Critical ต่อมาก็เป็นสรรพสิ่งกับ cooldown นะครับให้เลือกเอา ต่อมาก็เป็นคล่องแคล่วสมาธิแล้วก็สุดท้ายก็คือพลังกายนะครับแน่นอนว่าวิธีการที่เราจะเลือกสวมใส่อุปกรณ์เหล่านี้นะครับก็เน้นเป็นค่าสถานะที่เกมเขาแนะนำดีที่สุดนะครับอย่างของผมเนี่ยจะชี้ให้ดู อันนี้เป็นหมวกเลเวล38นะครับเป็นคล่องแคล่วกับ cooldown อันนี้ผมไม่ได้ option critical นะบางชิ้นมันจะมี critical นะครับต่อมานะครับเป็นเกราะไหล่นะครับนี่เห็นไหมได้ critical 56นะครับแล้วก็ได้พลังกาย 84 ต่อมาเป็นชุดเกราะนะครับอันนี้ผมก็เลือกใส่ critical นะครับ critical 105 แล้วก็ cooldown 70 ต่อมาเป็น critical อีกแล้วนะครับได้สมาธิ 84 ต่อไปที่ส่วนกางเกง อันนี้ก็เป็น critical อีกแล้วนะครับแล้วก็ได้พลังกายที่รองเท้านะครับอันนี้ได้เป็นพลังกายกับสรรพสิ่งนะครับเนี่ยในอนาคตถ้า drop รองเท้า critical มาเนี่ยผมก็เปลี่ยนนะครับต่อมาเป็นแหวนนะครับผมอันนี้ได้พลังกายกับสรรพสิ่งเช่นกัน ในอนาคตถ้าได้ critical มาเนี่ยก็เปลี่ยน แล้วก็เป็นสร้อยนะครับนี่เห็นไหม critical 105 แล้วก็พลังกายนะครับแล้วก็เข็มกลัดนะ critical 56 นะครับนี่ผ้าคลุมนะครับ critical 56 สมาธิ 84 ด้วยนะอันนี้นะครับก็คือสมาธินี่ก็คือโอกาสในการเจาะเกราะนั่นเองนะครับแล้วก็นี่ปลอกแขนนะครับคล่องแคล่ว 70 สมาธิ 105 นะครับต่อมาเป็นถุงมือนะครับผมนี่คล่องแคล่ว 70 สมาธิ 105 ต่อมาเป็นนี่คล่องแคล่ว 70 สมาธิ 105 นะครับเครื่องประดับแล้วก็สุดท้ายอาวุธนะครับ critical 48 สมาธิ 72 แล้วก็ผมใส่หิน option critical เข้าไปอีก 12 แล้วก็สำหรับอาวุธที่ผมสวมใส่ตอนนี้นะมันก็พิเศษนิดนึงนะครับก็มี option ม่วงมาด้วยนะครับก็คือ damage ของมีดบินคลั่งเดือดหรือว่า skill ปามีดเนี่ยแรงขึ้น ซึ่งถือว่าเป็น skill ที่หากินเลยนะของนักดาบเงานะครับก็โดยรวมเนี่ยจะเห็นว่าผมค่อนข้างเน้นตามที่เขาแนะนำเลยนะครับก็คือค่า critical นั่นเอง ส่วนชิ้นไหนที่มันยังไม่เป็น critical เนี่ยก็ฟาร์มไปหรือว่าจะ craft ไปแล้วก็มาส่องเปิดลุ้น off เอาก็ได้นะครับให้มันเป็นค่าที่เราต้องการ แต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยผมแนะนำว่ายังไม่ต้องซีเรียสอะไรเรื่องอุปกรณ์มากนะครับเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยที่เราเล่นมันก็จะเปิด dungeon ใหม่มา แล้วพอ dungeon เปิดใหม่มาเราก็จะได้รับอุปกรณ์ที่ดีขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ย ตัวละครของผมเลเวล38 ใช่ไหมครับมันก็จะเริ่มสวมใส่อุปกรณ์เลเวล38 ได้แล้ว พอวันพรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะมี dungeon ใหม่แล้วก็จะ drop อุปกรณ์แบบใหม่ที่เลเวลมากขึ้นค่าสถานะมากขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงต้นเกมใช่ไหมครับเราก็เลือกใส่แบบตามมีตามเกิดไปก่อนนะครับเอาไว้ในช่วงที่แบบว่าตัวละครเราเลเวลสูง dungeon เป็นระดับสูงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาซีเรียสเรื่องการทำอุปกรณ์ระดับสูงกันนะครับต่อมานะครับขอมาแนะนำในส่วนของศิลาจารึกนิดนึงนะครับอันนี้เนี่ยเป็นระบบที่ค่อนข้างสับสนทีเดียว ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขออธิบายทิ้งไว้คร่าวๆก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยววิธีการใช้งานวิธีการอัพแล้วก็รวมไปถึงแนวทางการอัพของผมเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแยกอีกคลิปให้เลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ยาวเกินไปนะครับในส่วนของศิลาจารึกเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของ node ที่เราจะอัพเพิ่มค่าสถานะต่างๆนะครับซึ่งเราสามารถเลือกอัพได้เลยว่าจะเลือกไปเส้นทางไหนบ้างอยากได้ค่าสถานะไหนบ้างนอกจากนั้นนะครับมันก็จะมี node อีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าเป็น node แกนกลาง node แกนกลางเนี่ยจะให้ค่าสถานะพิเศษนะครับยกตัวอย่างอันนี้ของผมเป็นเสียงก้องกังวานฟาตูอีน่าก็คืออันนี้เป็น node ที่เกี่ยวกับค่าสถานะของร่างแปลงสีทองนะครับมันจะแปลงร่างอยู่นานขึ้น 1 วินาทีขึ้นอยู่กับความชำนาญพิเศษที่เลือก damage critical แล้วก็ damage combo เพิ่ม 9% เอฟเฟกต์ฉิวเฉียดเพิ่มขึ้น 4.5% node นี้เนี่ยจะเป็น node ที่อัพยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องการ node ทั้งหมด 6 node ตรงนี้นะครับอย่างละ 1 แต้มนะครับตรงนี้เนี่ยมันถึงจะ active ซึ่งจากเพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้ active node นี้นะผมเลือกที่จะขึ้นไปนะครับหา slot rune ต่างๆก่อนอ่ะเดี๋ยวอธิบายตั้งแต่ด้านล่างกันแล้วกันเห็นไหมผมขึ้นมาทางซ้ายนะครับเนี่ยช่องนี้ก็เป็นสมาธินะครับ cooldown แล้วก็คล่องแคล่วนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถเปิด node ที่จะใส่ rune ได้แล้วก็เลือก rune ที่ดีมาใส่ได้อย่างผมตอนนี้เนี่ยค่าพลังของ node ซ้ายล่างเพิ่มขึ้น 50% หมายความว่ามันจะมาส่งผลกับ node นี้ด้วยนะครับเพิ่มความคล่องแคล่วเห็นไหมจากที่เพื่อนๆเห็นนะครับมันก็จะมีคล่องแคล่วบวก 52 แล้วก็มีวงเล็บมาว่าบวก 26 ไอ้ตรงบวก 26 นี่แหละคือผลของการสวมใส่ rune เม็ดนี้นะครับแล้วก็มาดูที่ rune ฝั่งนี้บ้างนะครับอันนี้เป็นรุกรานนะครับเพิ่มคล่องแคล่ว 42 แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่าเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเนี่ยเป็น level skill ของตราเพิ่มขึ้น 1% ให้เพื่อนๆสังเกตในคำอธิบายด้านล่างนะครับแต่ละ combo ที่เข้าเป้าด้วย damage โดยตรงเนี่ยเพิ่ม damage combo 0.72% 6 วินาทีทับซ้อนได้ 4 ครั้งนะครับซึ่งมันมีวงเล็บต่อท้ายนะครับว่าเป็น skill level 4เพราะว่า rune ผมอัปเกรดเป็นเลเวล4ใช่ไหมครับแต่ในค่าเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเนี่ยผมได้เลเวลของ skill ตราเพิ่มขึ้นมาอีก2เลเวลสรุปว่า rune นี้เนี่ยถึงแม้ว่าผมจะอัปเกรดได้แค่เลเวล4แต่ค่าสถานะของ rune จริงๆมันคือ rune เลเวล6นะครับแล้วก็ต่อมานะครับนี่ผมก็อัพขึ้นมาด้านนี้นะครับได้ critical 52นะครับนี่แล้วก็ใส่ critical มาตรงนี้ด้วยอีก52นะครับขึ้นมาเป็นค่าสมาธินะครับนี่เจาะเกราะศัตรูนะครับขึ้นมาทางนี้นะครับเป็นคล่องแคล่วอีก52นะครับแล้วก็ขึ้นมาเอา critical อีก52แต้มแล้วก็นี่มาตรงนี้สมาธิอีก52แล้วก็พิเศษนิดนึงนะครับ rune ที่ผมใส่นะครับเม็ดนี้นะนี่จาก node นี้นะครับมาต่อที่ rune เขาบอกว่า rune เม็ดนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเอฟเฟกของ node ล่างขวาอีก 50% แล้วก็ได้ attack อีก2นะครับ node ล่างขวาก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับสมาธิบวก52แล้วก็มีวงเล็บบวก26นะครับแล้วก็อันนี้ขึ้นมาอีกอันนึงเป็นค่าพลังกายซึ่งจริงๆอันนี้ผมไม่ได้อยากได้หรอกเดี๋ยวจะลบนะครับ นี่แล้วก็มาเพิ่มเป็นอันนี้ดีกว่านะครับนี่ได้สมาธิ 52 ก็คือค่าเจาะเกราะนั่นเองนะครับในส่วนของการใช้งานศิลาจารึกแบบละเอียดละเอียดนะครับยังไงฝากกด Subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้กันแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะทำเรื่องศิลาจารึกให้แบบลึกๆเลยอธิบายวิธีการใช้งานแนวทางการอัพอะไรต่างๆรวมไปถึงวิธีการเลือก rune แล้วก็การอัปเกรด rune มาใส่ด้วยนะครับฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้คลิปหน้าเจอกันกับเรื่องนี้เต็มๆและนี่คือทั้งหมดที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับในเรื่องของค่าสถานะพื้นฐานการเลือกค่าสถานะที่เหมาะกับตัวละครที่มาของสถานะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็หน้าต่างของศิลาจารึกนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ผมอธิบายเรื่องไหนทำคลิปเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยทำออกมาให้เรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็น่าจะเล่น Tarisland เนี่ยเป็นหนึ่งในเกมหลักก็ว่าได้นะครับผมก็คิดว่าคงทำคอนเทนต์พื้นฐานแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับในช่วงต้นเกมเพื่อนๆที่เป็นมือเก่าแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งเบื่อนะขอไล่จากเรื่องที่มันเป็นพื้นฐานไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปเจอกันคอนเทนต์ระดับสูงเกมนี้เนี่ยไม่ต้องรีบนะครับเราเล่นกันเรื่อยๆตัวเกมออกแบบมาให้เล่นกันเรื่อยๆเล่นกันยาวๆมาทีหลังก็เล่นทันได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าแบบโอ้โหจะต้องรีบเล่นวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าใครที่คิดว่าแบบเอ้ยมาเล่นทีหลังแล้วจะตามเพื่อนไม่ทันเกมนี้เนี่ยสบายมากเพราะว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างชิลแล้วก็อยู่กันไปยาวๆนะครับไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรที่มันเร่งรีบเลยเป็นเกม MMO คลาสสิกแบบรุ่นเก่าเลยนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันละกันก่อนที่จะจากกันไปนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยตอนนี้ช่องเราใกล้แสน sub แล้วนะฝากเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจส่ง TopGame Thailand นะครับก้าวขึ้นสู่ทำเนียบเกมเมอร์แสน sub ด้วยกันละกันนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ